สวัสดีครับผมใหญ่มรดกไทยวันนี้นะครับผมเอาเหรียญหยดน้ำหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำออกปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปดจังหวัดระยองนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยจะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำใหม่นะครับผมมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นต้นถึงหลักหมื่นกลางนะครับผมในความเข้าใจของผมนะครับเหรียญรุ่นเนี่ยจะมีด้วยกันสี่เนื้อนะมีเนื้อทองคำเนื้อเงินเนื้อนวะแล้วก็เนื้อทองแดงนะครับผมถ้าเป็นเนื้อทองคำเนี่ยสวยๆนะมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักล้านปลายถึงสิบล้านต้นนะครับผมถ้าเป็นเนื้อเงินนะครับผมเหรียญสวยๆเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักล้านถึงหลักล้านต้นนะครับผมถ้าเป็นเนื้อนวะนะครับผมเหรียญสวยๆเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักล้านถึงหลักล้านต้นนะครับผมถ้าเป็นเนื้อทองแดงนะครับผมเหรียญสวยๆเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นกลางถึงหลักหมื่นปลายนะครับผมราคาพระเครื่องนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาราคานิยมด้วยนะครับทางร้านก็ยินดีนะครับให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่องถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับส่งรูปพระมาทางแอปเขียวเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมได้ทิ้งลิงก์ไว้ในช่องใต้ข้อความไว้ให้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับจุดสังเกตด้านหน้าด้านหลังด้านข้างพื้นผิวเหรียญเป็นองค์ประกอบในการพิจารณานะครับผมบริเวณจุดสังเกตด้านหน้านะครับผมจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณตรงผมท่านนะครับผมมุมด้านบนตรงกลางนะบริเวณตรงนี้จะมีก้อนเนื้อเกินนะครับผมติดกับเส้นลวดยันนะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงมุมด้านบนนะครับผมบริเวณตรงเส้นผมท่านนะครับผมกับบริเวณตรงเส้นลวดยันเนี่ยจะมีก้อนเนื้อเกินนะครับผมเป็นก้อนใหญ่ๆนะครับผมติดกันนะครับผมลักษณะแบบนี้นะเป็นก้อนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยนะครับอันนี้ก็คือจุดสังเกตด้านหน้าในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สองกันผมจะดูนะครับบริเวณตรงมุมเฉียงฝั่งขวาตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงนี้นะตรงขอบลวดด้านในเนี่ยจะมีขีดคมๆนะครับสองเส้นอยู่บริเวณตรงนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงมุมเฉียงฝั่งขวาตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงนี้นะตรงเส้นลวดตรงงองูเนี่ยเห็นไหมครับผมตรงขอบลวดด้านในเนี่ย จะมีเส้นแตกนะครับผมสองเส้นนะครับผมยื่นออกมานะเป็นขีดสั้นๆนะครับผมแต่คมลักษณะแบบนี้เลยนะอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่สองในการพิจารณาของผมนะจะต้องเป็นเส้นลวดนะครับคมลักษณะแบบนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สามกันผมจะดูนะครับบริเวณตรงมุมเฉียงล่างฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดลำตัวองค์พระเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับผมเป็นแนวเฉียงนะคมขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงมุมเฉียงล่างฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงลำตัวองค์พระเนี่ยบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นแตกนะครับผมเฉียงด้านลงมานะครับผมเป็นเส้นลวดนูนคมขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้เลยนะเห็นไหมครับผมจะเป็นเส้นลวดบางๆนะครับคมขึ้นมาบนพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้เลยเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สี่กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดตัวเลขหกนะครับผมมุมล่างตรงกลางนะตรงปลายเส้นลวดตัวเลขหกเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับขึ้นไปติดกับเส้นลวดตัวมอม้านะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมมุมล่างตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดตัวเลขหกนะครับผมบริเวณตรงนี้นะตรงปลายเส้นลวดตัวเลขหกเนี่ยจะแตกขึ้นไปนะครับผมติดกับเส้นลวดตัวเลข จะติดกับเส้นลวดตัว จะติดกับเส้นลวดตัวมอมานะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่สี่ในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับผมจะเป็นเส้นลวดแตกขึ้นไปลักษณะแบบนี้อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่ห้ากันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดกระหนกนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาตรงกลางนะบริเวณตรงเส้นลวดกระหนกด้านนอกเนี่ยเห็นไหมครับด้านในเนี่ยจะมีก้อนเนื้อเกินนะครับผมเป็นขีดหนาๆลักษณะแบบนี้อ่ะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงกระหนกนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงนี้นะเส้นลวดกระหนกด้านนอกเนี่ยเห็นไหมครับผมตรงด้านในเนี่ยจะมีขีดหนาๆนะครับผมก้อนเนื้อเกินนะครับผมคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่ห้าในการพิจารณาของผมจะเป็นขีด จะเป็นขีดเหมือนก้อนเนื้อเกินลักษณะแบบนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะรูเจาะนะครับผมมุมด้านหน้ากันบริเวณรูเจาะนะครับผมตรงมุมด้านหน้านะครับผมลักษณะรูเจาะเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมจะจำให้แม่นนะครับผมเป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมเดี๋ยวเรามาไล่กันนะครับผมบริเวณนะตรงพื้นผิวเหรียญกันพื้นนะครับในความเข้าใจของผมเนี่ยพื้นเนี่ยก็จะตึงลักษณะแบบนี้เส้นลวดอักขระเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดนูนคมขึ้นมานะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะพื้นผิวเหรียญนะครับผมมุมนะฝั่งซ้ายตรงกลางบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญเนี่ยรุ่นนี้นะค่อนข้างที่จะตึงนะครับผมเส้นลวดตัวหนังสือเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งซ้ายมุมล่างนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะพื้นผิวเหรียญนะครับผมมุมล่างตรงกลางเห็นไหมครับผมเส้นลวดตัวหนังสือเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดเล็กคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้จุดสังเกตที่ผมบอกเนี่ยเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาของผมเท่านั้นนะอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะฝั่งขวามุมล่างถ้าท่านลูกค้านะครับผมมีพระเครื่องลักษณะแบบเนี้ยส่งรูปภาพมาทางแอปเขียวเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าผมได้ทิ้งลิงก์ไว้ในช่องใต้ข้อความไว้ให้แล้วนะครับอันนี้ก็คือพื้นนะครับผมมุมนะครับฝั่งขวาด้านบนนะเห็นไหมเส้นลวดอักขระเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้อ่ะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะใบหน้าของท่าน บริเวณนะครับผมใบหน้าของท่านนะครับผมก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับผมลักษณะใบหน้าท่านเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยจะเป็นเหรียญลมใหม่นะครับผมมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นต้นถึงหลักหมื่นกลางนะถ้าเหรียญสวยๆนะครับผมมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นกลางถึงหลักหมื่นปลายเลยนะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตด้านหน้าในการพิจารณาของผมเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะจุดสังเกตด้านหลังกันจุดสังเกตด้านหลังนะครับผมจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดยันนะครับผมมุมล่างตรงกลางบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นแตกนะครับผมเป็นแนวเฉียงลงมานะบนพื้นเหรียญคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณมุมล่างตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดยันนะครับผมบริเวณตรงนี้นะเห็นไหมครับผมจะมีเส้นแตกนะครับผมเฉียงลาดลงมานะครับผมเป็นเส้นลวดนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตแรกในการพิจารณามุมด้านหลังของผมนะจะเป็นเส้นลวดบางคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สองกันผมจะดูนะครับบริเวณตรงมุมเฉียงล่างฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดยันนะจะมีเส้นแตกนะครับผมเฉียงขึ้นไปนะเป็นเส้นลวดนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงมุมเฉียงล่างฝั่งซ้ายนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดยันเนี่ยบริเวณตรงนี้นะเห็นไหมครับผมจะมีเส้นแตกนะครับบางๆนะเฉียงขึ้นไปนะครับผมเป็นเส้นลวดนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยนะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่สองในการพิจารณาของผมนะจะมีเส้นแตกนะครับเฉียงขึ้นไปลักษณะแบบนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สามกันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมเฉียงด้านบนฝั่งขวาเนี่ยบริเวณตรงนี้นะตรงปลายเส้นลวดอักขระเนี่ยจะติดกับขอบลวดด้านในนะครับผมเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณตรงมุมเฉียงด้านบนฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงนี้นะตรงปลายเส้นลวดอักขระตรงเนี้ยจะติดกับขอบลวดด้านในนะครับผมเป็นเส้นลวดนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้แล้วบริเวณตรงขอบด้านในเนี่ยเห็นไหมครับเขาจะยกสูงขึ้นมามากกว่าเส้นลวดอักขระนะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่สามในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่สี่กันผมจะดูนะครับบริเวณตรงพื้นผิวเหรียญนะครับผมมุมฝั่งซ้ายตรงกลางนะบริเวณตรงเนี้ยจะมีเส้นแตกนะครับผมเป็นแนวเฉียงลงมาเล็กน้อยอยู่บริเวณตรงนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงพื้นผิวเหรียญนะครับผมมุมฝั่งซ้ายตรงกลางบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นแตกนะครับผมเป็นแนวเฉียงลงมานะครับผมเป็นเส้นลวดนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่สี่ในการพิจารณาของผมเห็นไหมครับผมจะเป็นเส้นลวดบางๆนะครับผมนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะที่ห้ากันผมจะดูนะครับบริเวณตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมด้านบนตรงกลางบริเวณตรงนี้นะตรงเส้นลวดอักขระเนี่ยจะมีก้อนเนื้อเกินนะครับผมติดกับเส้นลวดอักขระเลยนะก้อนเนื้อเกินเนี่ยก็จะคมลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู บริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมด้านบนตรงกลางบริเวณตรงนี้นะจะมีก้อนเนื้อเกินนะครับผมติดกับเส้นลวดอักขระนะครับผมเป็นก้อนหนาๆนะครับนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่ห้าในการพิจารณาของผมเห็นไหมครับผมจะเป็นก้อนหนาๆนะคมลักษณะแบบนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมบริเวณนะรูเจาะนะครับผมมุมด้านหลังกันบริเวณนะครับผมตรงรูเจาะนะครับผมตรงมุมด้านหลังเนี่ยลักษณะรูเจาะเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมจดจำให้แม่นนะครับผมเป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะมีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับผมเดี๋ยวเรามาไล่กันนะครับผมบริเวณนะตรงพื้นผิวเหรียญกันพื้นผิวเหรียญนะครับผมในความเข้าใจของผมเนี่ยพื้นด้านในเนี่ยก็จะตึงลักษณะแบบนี้ขอบรั้วด้านนอกเนี่ยก็จะยกสูงขึ้นมาแบนลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะพื้นผิวเหรียญนะครับผมมุมล่างฝั่งซ้ายนะครับผมเห็นไหมครับผมพื้นเนี่ยค่อนข้างที่จะตึงนะครับผมแต่ขอบรั้วด้านนอกเนี่ยก็จะแบนนะครับผมยกสูงขึ้นมาบนพื้นเหรียญนะจุดสังเกตที่ผมบอกเนี่ยเป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาของผมเท่านั้นนะอันนี้ก็คือพื้นผิวเหรียญนะครับผมมุมล่างตรงกลางนะถ้าท่านลูกค้านะครับผมมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ส่งรูปพระมาทางแอปเขียวเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่านะผมได้ทิ้งลิงก์ไว้ในช่องใต้ข้อความไว้ให้แล้วนะครับอันนี้ก็คือพื้นผิวเหรียญนะครับผมมุมฝั่งขวาตรงกลางนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะพื้นผิวเหรียญนะครับผมมุมนะฝั่งขวาด้านบนเหรียญที่ผมนำมาทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยจะเป็นเหรียญลมใหม่นะครับผมมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นต้นถึงหลักหมื่นกลางนะถ้าเหรียญสวยกว่านี้นะครับผมถ้าเป็นเนื้อทองแดงรมดำเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นกลางถึงหลักหมื่นปลายนะครับผมเหรียญรุ่นนี้ทองคำเนี่ยแพงนะครับผมราคาเนี่ยอยู่หลักล้านปลายถึงสิบล้านต้นนะอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมเส้นลวดอักขระนะมุมตรงกลางนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดอักขระเนี่ยก็จะนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะอ่ะเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณนะจุดสังเกตนะครับผมด้านข้างกันบริเวณนะครับผมตรงหูเหรียญนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายด้านบนเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะอ่ะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะมุมนะครับผมเฉียงด้านบนฝั่งซ้ายลักษณะการตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับผมเป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะอันนี้ก็คือมุมนะครับผมฝั่งซ้ายตรงกลางนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมมุมนะเฉียงล่างนะครับผมฝั่งซ้ายลักษณะการตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับผมผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจเหรียญรุ่นนี้นะค่อนข้างที่จะหนาพอสมควรนะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะมุมนะครับผมตรงตูดเหรียญนะมุมฝั่งซ้ายตรงกลางนะครับผมลักษณะการตัดเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมบริเวณนะตรงหูเหรียญนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาบริเวณนะครับผมตรงหูเหรียญมุมฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะบริเวณนะครับผมมุมนะเฉียงด้านบนฝั่งขวานะครับผม การตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับผมเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยจะเป็นเหรียญลมใหม่นะมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นต้นถึงหลักหมื่นกลางถ้าเหรียญสวยๆนะมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นกลางถึงหลักหมื่นปลายนะครับผมผมขึ้นเหรียญสวยๆนะครับผมไว้รีเสิร์ชไว้ข้างหน้าไว้ให้แล้วนะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมมุมนะครับเฉียงล่างนะครับผมฝั่งขวานะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตรงตัวเหรียญนะครับผมมุมล่างตรงกลางนะครับผมลักษณะเนี่ยตัวเหรียญเนี่ยก็จะเป็นการตามลักษณะแบบนี้นะครับผมอาการรีวิวของผมนะครับเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่อง
ถ้าทุกท่านชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยกำลังใจของทุกท่านนะครับ จะทำให้ผมเนี่ยรีวิวพระเครื่องนะครับ ตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านนะครับ ถ้ามีโอกาส ทางร้านก็ยินดีนะครับ ให้บริการรับเช่าพระนอกสถานที่ยินดีให้คำปรึกษาเรื่องพระเครื่อง ถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องนะครับ ส่งรูปพระมาเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่า ผมทิ้งลิงก์ไลน์เพื่อส่งรูปพระมาไว้ในช่องใต้คำอธิบายใน YouTube ไว้ให้แล้วนะครับ ถ้าทุกท่านนะครับจะโทรมาผมก็ยินดีรับโทรศัพท์ด้วยตัวเอง ถ้าทุกท่านรักในพระเครื่องเราคือเพื่อนกันขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ